สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
นิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียได้สั่งห้ามการจุดพลุดอกไม้ไฟโดยเด็ดขาดเพื่อเป็นการควบคุมมลพิษทางอากาศในเมืองหลังจากที่ระดับมลพิษในนิวเดลีถูกจัดอันดับให้อยู่ในระดับเลวร้ายที่สุดในโลกโดยคำสั่งห้ามดังกล่าวถือเป็นข้อกำหนดที่เข้มงวดที่สุดในบรรดาข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพลุดอกไม้ไฟซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามซึ่งเป็นกฎที่ถูกละเมิดกันอย่างแพร่หลายตามคำแถลงของคณะกรรมการควบคุมมลพิษแห่งเดลีระบุว่าจะมีการห้ามผลิตการจัดเก็บการจำหน่ายและการจุดประทัดทุกประเภทโดยเด็ดขาดนอกจากนี้คำแถลงได้มีขึ้นสองสัปดาห์ก่อนถึงเทศกาลดิวาลีซึ่งเป็นเทศกาลแห่งแสงสว่างของชาวฮินดูที่จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้โดยหลายคนจะเห็นว่าดอกไม้ไฟเป็นส่วนสำคัญของงานเฉลิมฉลองท่ามกลางคนงานในโรงงานดอกไม้ไฟในอินเดียกำลังเร่งรีบในการผลิตดอกไม้ไฟรูปกรวยจำนวนมากด้วยกระดาษสีแดงเพื่อให้ทันกับคำสั่งซื้อสำหรับเทศกาลดังกล่าวอย่างไรก็ตามกรุงนิวเดลีถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันพิษในทุกๆฤดูใบไม้ร่วงโดยสาเหตุหลักมาจากการเผาของตอซังของเกษตรกรในบริเวณใกล้เคียงในขณะที่การจุดพลุดอกไม้ไฟมากขึ้นในช่วงเทศกาลดิวาลีก็ส่งผลให้เกิดมลพิษมากขึ้นเช่นเดียวกันโดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เข้าสู่กระแสเลือดผ่านปอดซึ่งในเมืองนิวเดลีถือว่ามักสูงเกินขีดจำกัดความอันตรายขององค์กรอนามัยโลกในเมืองถึง สามสิบ เท่าซึ่งในปีนี้ทางเจ้าหน้าที่กรุงเดลีได้เรียกร้องให้ตำรวจรัฐบังคับใช้คำสั่งห้ามดังกล่าวโดยขอให้ทางตำรวจส่งรายงานการดำเนินการประจำวันโดยคำสั่งห้ามดังกล่าวจะมีผลจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อีกด้วย